แกอะไรมาก
สวัสดีครับ เดินทางมาถึง อู่ช่างเก่งแล้วนะครับตอนนี้ อ่ะก็เวลาก็เท่าไหร่แล้วนี่ กี่โมงแล้วเดี๋ยวดูก่อน บ่ายโมงบ่ายโมงยี่สิบแล้วนะครับตอนนี้ ใช้เวลาเดินทางมาประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงไหมพี่ ชั่วโมงหนึ่งบ่ ชั่วโมงกว่าเนาะ
รถมันเยอะด้วย
ชั่วโมงกว่าครับ นี่เราก็พา น้องใหม่เดินทางมาถึงแล้ว ถึงอู่พี่เก่งครับ เดี๋ยวจะเติม น้ำยาเอครับ รอบช้าครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนเฟืองท้ายอยู่ที่บ้านครับมีเฟืองท้ายอยู่ลูกหนึ่ง แต่มันก็วิ่งได้นะครับเป็นร้อยอยู่แต่ว่าก็ต้องเหยียบหน่อยครับ ขับดีครับนิ่มดีไม่มีสายเลย สวยงามครับ สีสวยงามมากเรียบเลย โอ้ครับพอมา เอาเข้านี่เลย ฮะ เอาหัว ตีโค้งเลย ตีโค้งมันได้อยู่ ถึงอูแล้ว เดี๋ยวเรามาเช็คระบบแอร์ดูหน่อยสิ น้ำยามันขาดเยอะไหม ขาวิ่งมาจากโน่นผมเป็นคนขับมาครับ จานโอนั่งอยู่ข้างๆส่วนพี่เก่งขับรถฟอร์ดมา นำทางครับ นี่ นี่ โอ้สวยงามครับ เลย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 เอามานี่หน่อย พอพอพอ พี่ยกดำหน่อย ยกดำ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนั้นรองไว้ เดี๋ยวเลย โอ้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ พอพอเดี๋ยว เอาวางค่อยๆ เบาเด้อ โอเค เดี๋ยว มีระบบ safety ด้วยนะครับโอ้แน่นอนมากเลยค้ำดำ ปลอดภัยไว้ก่อน เสียงท่อไม่เพาะเลยมันออกตรงเนี้ย ใต้ของแถมมาด้วยสลิงกับเสียมครับ แจ๋ว โอ้ตรงนี้มีเปิดนิดหน่อย เดี๋ยวเอาไปเชื่อมนะครับ พื้นหนาได้นี่ พื้นน่าจะสี่มิล เหมาะไปวิ่งอุปกรณ์ก่อสร้างครับคันนี้กระบะสวย เหมาะมากเลย นี่เราจะดูอะไร
อ๋อรุ่นนี้มีหัวเผาด้วยนะ
ฮะ
มีหัวเผาด้วยนะ
ไหน เหรอ เอช โอ เจ็ด ดี เดี๋ยวจะถอดตัวนี้ครับจะเปลี่ยน ประเก็น ประเก็นฝาครอบวาล์วครับประเก็นมันมันขาด
ตัวบนนี่นะ
อืม ซื้อประเก็นมาใส่ใหม่
พัดลมมาตั้งดีกว่าวะ
ฮะ
เอาพัดลมมาตั้งเป่าเครื่อง
พี่โอ๊ตแบบพัดลมไหม โอ้พัดลมใหญ่นะ ปั๊มเครื่องรุ่นนี้นี่ ปั๊มตัวนี้นี่ส่วนมากไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ก็ดีจนกว่าจะหมดอายุมันน่ะแหละ ใช่ไหม
สู้ปั๊ม จี โอ ไม่ได้หรอก จี โอ ดีกว่า ผ่อนมากก็ดับเร่งมากก็เร่ง
ตรงนี้พระก็ปิดตรงนี้ได้ไหม
นั่นแหละ นี่นี่ฝั่งนี้นะ
เดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวปักก่อน
พี่ก็ลองจับดูว่าใช้ได้ไม่ได้ ลองจับดูสิ เอามือเยดูนะ ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ไม่ต้องให้หมุน ดึง เออ มีแตกไหมพี่ ตัวนี้โซ่สำคัญ
เอากระเป๋าเครื่องไปเหรอ
ถ้าแตกนี่ โอ้ไม่แตกครับตัวนี้ใช้ได้ โอเค ของแท้เลย
แพ้หมด
ถ้าตัวนี้แตกเรียบร้อย เครื่องพัง หลุดบุหรี่แล้ว โอ้ยเนาะ ไปจับกุญแจมา เคยไปเก่งถอดฟ้านี่ ปืนสิบสองพี่ โอ้ อุ้มลม ใหญ่ดีมากเลย ขับนิ่งดีมากเลย ไม่มีสาย ไม่มีอะไรเลยรถคันนี้
มาฝั่งนี้เหรอผมก็มาฝั่งนู้น
โอ้ ใช้ปั๊มลมเลย ใช้บล็อกลมยิงเลยครับ
มองอีกแล้ว
ตรอด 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 ไปเลยพี่ ขึ้นไป เป็นลูกมือ เรามาอยู่อู ใหญ่สักอย่างครับ ไม่ต้องห่วง ตกจัดเลย ก็ว่าเช็คหัวฉีดมาใหม่ป่ะพี่ ใช่ไหม
ใช่ใช่
ทำไมรู้ ทำไมพี่เก่งรู้
มันใหม่กว่าอันอื่นนะ
นี่
มันใหม่กว่าชิ้นอื่นก็เลยเห็นไหม
ในตัวไหน
ก็อย่างอื่นว่าฝุ่นมันขึ้นหมดเลย
อ๋อ
มีพวกเนี้ยใหม่ๆ อะไรอาจารย์ ว่าอะไร ได้ไปแจก็ถอดได้หมด
ตัวไหนสอง
ลมร้อนลมเย็น
มันร้อนมันร้อน
โอ้
ส่วนมันร้อนแต่เตา
โอ้ เสียงเครื่องบินไหม โอ้ บินต่ำบ่ โอ้ โอ้
โอโมลิสุมาลินหลบแล้ว
ไหนมัน
โอ้
คือไม่เห็นวะ
โหแย่
มันพับประกินไหมพี่
ก็ไม่พับ กาวก็มี
ออกตรงไหน ประกินไม่ดีวะ ของปลอมหรือเปล่า ต่างกันกับ เจ โอ ไหม โอ้ต่าง สปริงใหญ่กว่าเนาะ
นี่แค่กี่วาล์วเอง
ฮะ
อันนี้มัน
นี่แค่แปดวาล์วเอ้ย
สิบหกยี่สิบ
หกสองสิบสอง
อันนั้นเท่าไหร่
อันนั้นยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
อันนี้มันห้าสูบ
อันนี้แค่สิบอันนี้แค่สิบสอง สองสี่หกแปดสิบสอง ไอ้นู่นยังไงก็แรงกว่านะ
ฮะ
ไอ้นู่นยังไงก็แรง เจโอแปด
ใช่ไหม
มันรุ่นเก่านะ ฝาไม่เป็นไรเปล่า
ต้องดูฝา
มาล้างเลย
ล้างน้ำยาเลยพี่
โอ้เนี่ยแย่มาสองวันแล้วยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย แย่มาสองวันแล้วยังไม่ไปถึงไหนเลย
ร้อนร้อน ตัวนั้นมันยาวกว่านี่หว่า จี โอ อ่ะ ฝา จี โอ มันยาวกว่า ดีเลยพี่ รื้อเลยล้างใหม่เหมือนกันนั้นเลย นะ ดีไหม
แล้วเลยเรากลับบ้านไหม
แจ๋วเลย ฮะ
กลับบ้านไหม
ไปพี่โอเอา จอดไว้นี่แหละ
หลับไปนอนไหม
จอดไว้นี่
เดี๋ยวไปเอาไมโครมายกไปเอาไม้ทีมายกไปไหม
ใครซื้อไปนี่หกแสนห้าโคตรได้ของ <laughs> สบายเลย
ฮะ
หกแสนห้านี่สบายเลยล้างเครื่องให้พร้อม
ตัวนี้เช็คครับว่ามันน้ำมันมันรั่วออกตรง ตรงฝาวาล์วมันน่าจะ เปลี่ยนซีลก็หาย ไปเป็นประเก็นครับเป็นประเก็น
เป็นฝาใช่ไหมเขาเรียกว่าเป็นฝา
เก็นฝาวาล์ว
อ๋อตอนนี้ ถ้าข้างล่างเขาเรียกว่ากินอะไรนะ ไอ้ตรงที่เรา
เก็นเสื้อ
เป็นเสื้อ
ใช่ไหมพี่ เก็นเสื้อสูบป่ะ
เป็นฝาสูบ
เออฝาสูบ
หกพันนะ
หกพันนั่นน่ะ
เออ ฝาสูบอันนี้ฝาวาล์ว
ขาดไหมเนี่ย
เดี๋ยวให้ดูกระบอก
เปลี่ยนไหม
กระบอกใหญ่ครับคันนี้ นี่ คล้ายๆกระบอกสามมิตรเลย สี่ตันกระบอกสี่ตันครับยี่ห้อ เอส เอส ดัม
ไม่มีขายไหมเนี่ย
Made in Thailand โอ้สวยงามเลย
กิโล
แก้ว
ซื้อใหม่ไหมพี่หรือว่าล้าง
ซื้อใหม่เลย
หกสอง
เดี๋ยวไปซื้อประเก็นใหม่
แล้วนี่มันใต้ตัวนี้ได้กิ่งหรือคันเร่ง ไหนวะ อ๋อตัวนี้ไง รู้ว่าตัวนี้หรือเปล่า
ล้างตัวนี้ด้วย เหรอ
ทากาว
เนี่ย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 
มันก็ไม่ขาดหรอกก็ทากาวกาว
มันหมดสภาพไหมพี่มันแข็งไหม ฮะ
มันไม่แข็งนะ
เหรอ
มันเหมือนมันแบบมันแบนไปเลยอะหรือว่ายางมันไม่ได้อะมัน
เขาไม่ไม่ได้ของแท้หรือเปล่า
มันไม่แน่นอะเออ
ลองลองลองวางดูก็รู้แล้ว เนาะมันมันโผล่เยอะไหม
ซีนเอาก็
ฮะ
ซีนเอาก็ได้ มีหยอดกาวด้วยเว้ย ตรงนี้แข็งแข็งแสดงว่าหยอดกาวมาแบบว่ากลัวมันหลุดอ่ะ
อืม
อ๋อเวลาเขาใส่ใช่ไหม
มันไม่มันไม่นี่หรือเปล่ามันไม่เต็มเบ้าหรือเปล่า
ใช่ เนี่ย มันจะแข็งเวลาหยอดกาวอ่ะ
อืม
กันมันหลุดไง
อืม
เวลาจะใส่อ่ะมันหลุด
เหมือนเราอะเราจับปีเลย ไหนกับกลัวมันพลิกใช่ไหม
อืม
เปลี่ยนใหม่เลยไหม ไกลไหมร้าน
สิบโล
ฮะ
ของสิบสองไม่ไกล
สิบโล
ขี่ไปไปนู้นมันง่ายไม่เหมือนไปขี่ไปนี้กลับรถรถมันติดทำถนน ไหนวะ
ไหนไปอาบน้ำมั้ย ฮะ ยกตัวอย่างไปไหมเนี่ย ไม่ต้องเนาะ
ตัวยาก
ฮะ
ตัวยาก
เอาไปด้วยไหมเนี่ย
เราไปไม่ถูกแล้วเราไปพี่เก่งแหละไปด้วย
ไม่หมายถึงว่าตัวอย่างเนี่ยไปไหม ถ้าจะบอกยี่ห้อก็รู้มั้งเนาะ
อืมเมื่อกี้ก็น่าจะซื้อมาเลยนะพี่
แถวนั้นไม่มี
ฮะ
แถวนี้ไม่มี
ไอ้ที่เราผ่านมาไม่มีบ่ ห่อ
มีแต่รถยนต์
อ๋อ
มารถใหญ่นะอยู่ในอยู่ในช่วงในท่อในซอย
บ่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปซื้อประเก็นฝามาใส่ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่าน สวัสดีครับผม